มันจะวนเวียนกลับมา แต่ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนทำไอ้นั่นละเราจะต้อง
ในชั่วโมงที่2 นะครับช่วงนี้เอาใจคนที่ยัง move on ไม่ได้ดีกว่านะครับ
พบแบบนี้โอ้โหชอบ ให้เข้าเครื่องมานวดให้สบาย
แต่ก็ยังดี
ผ่อนคลายมีคนอื่นมีไหม
ในแง่ที่ว่าเราก็ยังพยายามนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ต้องใช้เวลาคือบอกไม่ได้หรอกว่าเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีเขา ที่เนี่ยเพราะว่าเขาเคยทำมาเยอะไง เพราะคนเราอาจจะเคยอธิษฐานบอก
แต่ละความสัมพันธ์มันมีความ
โอ้ย ต่อไป
ผูกพัน
ชาติหน้าเกิดมาขอให้กูได้ให้เขานวดมั่ง
ความรักที่ไม่เท่ากันจริงๆนะฮะ อย่างน้อยๆขอให้วันนี้เราพยายามเดินออกมา
เคยแต่นวดเขา แล้วป้าก็ยังแต่งตัวแบบ
move on ออกมาถึงแม้ว่าจะต้องเดินไปร้องไห้ไปก็ตามทีนะครับแต่ก็ยังดีกว่าอยู่กับที่แล้วร้องไห้เฉยๆนะ
นานๆยืนมอง ยืนมองก็ทำอ่ะเห็นอ่ะเราเห็นอ่ะ เห็นด้วยป้ายืนมองเฮ้ย
นี่คือขอเวลาลืมนะฮะผลงานจาก
คนเรานะ
Ego Heart featuring กับอุ้ยอ้ายนั่นเองนะครับขอบคุณด้วยสำหรับสินเชื่อ SME
พอมาเข้ารูปร่างนะหน้าตา เป็นยังไง
ประชารัฐสร้างไทยจากธนาคารออมสินนะครับดอกเบี้ย2 ปีแรก
วิญญาณมันจะปรับมันเหมือนกับ มันปรับให้เป็นเข้ามาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลยนะ
4% สอบถามโทรได้เลยที่เบอร์ 022998699 นะครับ
อย่างเราหน้าตางี้นะวิญญาณเราก็จะออกไปอย่างนี้แต่ไปเข้า ใครอย่าไปพลาดมัน
ข่วยไอ้สัตว์ต้องแซงเนี่ย ไอ้เหี้ยมันถนนสองเลนเหรอขับอย่างเงี้ย จี้กูมาตั้งนานแล้ว อุตส่าห์ไม่สนใจไอ้สัตว์
ก็เบรกแม่งเลย เบรกไว้เลย อย่าไปเลี้ยวเข้าก่อนนะลูก อย่าไปเลี้ยว
บอลไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วย
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวเข้าบ้านไปก่อน ถ้าจะอย่างนี้ เดี๋ยวไปเข้าซอย18เข้าซอย18อย่าไปเลี้ยวซอยนี้ เข้าซอย 18
ไอ้สัตว์กวนส้นตีนไอ้เหี้ย
วัยรุ่นแล้วแบบ
ไม่สนใจหรอกมันขับมันจี้บอลมาตั้งนานนะบอลพยายามไม่สนใจ ทีนี้จังหวะมึงกูห่างกันอย่างเงี้ยกูไม่เว้นระยะให้มึงมาปาดแบบนี้ ไอ้สัตว์
เอาไม่เข้าซอย18ก็ กำนันแมน
ไม่เป็นไรเลี้ยวเข้าซอยพาซ่า
ฮะ
เดี๋ยวเลี้ยวเข้าซอยพาซ่า ไอ้สัตว์ทีนี้ไม่จี้อ่ะ
ทีนี้ทิ้งเลยนะ ทำไมตอนนี้ทิ้งเลยอ่ะ
เหี้ย ไม่ ขับแบบบอลพยายามขับมีมารยาทแล้วนะ เว้นระยะข้างหน้าเนี่ยคือ กูไม่ได้เว้นเพื่อให้มึงมาปาดกูอย่างนี้มาแซงขวาแล้วมาปาดอ่ะ คุย มึงเจ๋งจริงเมื่อกี้มึงไม่บีบวะ ไอ้เหี้ย